สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอที่ศาลไง
อ๋อไอจะโตยไปอยู่นะคะ
ได้ได้เออ โอเค
อ๋อ ขออนุญาตค่ะ
ค่าใช้จ่ายไป สามสี่วันก็สี่ โอเคครับพี่ครับได้ครับ ครับผมได้ครับสวัสดีครับ
ฮะจื่อเก่านะไอ้
ที่จำชื่อแต้บอกค่อยได้
นี่แม่หลวงกุ้งสันกำแพงบ้านอยู่สันกำแพง
บ้าน
คนละ
อีกออกไป
อย่างนี้ว่า
อืม
ตำรวจได้เตือนแล้วว่าในกรณีที่การเผยแพร่คลิปเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเท็จเนี่ยนะครับมันผิดทั้งพรบคอมและโดยเฉพาะคลิปนี้เป็นคลิปโป๊เป็นคลิป
อืม
ลามกอนาจารเนี่ยมันผิดทั้งส่วนของการเผยแพร่ภาพลามกอนาจารนะครับแล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ นะครับต้องรับโทษนะครับถ้าในกรณีที่คนเอาไปเผยแพร่ฉะนั้นนะก็ต้องหยุดนะครับต้องใช้คำว่าหยุดทันที
ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้าง
ก็เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ มีคนเอาฮูปซึ่งอยู่ในชุดตำแหน่งสุดท้ายของกุ้งก็คือตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านที่หมู่บ้านสิริวัฒนาหนองหอยนะเจ้า ซึ่งเป็นชุดข้าราชการฝ่ายปกครองเนาะ เอาไปแปะหน้าคลิปโป๊บอกว่าผู้หญิงในคลิปโป๊ดังกล่าวเนี่ยเป็นกุ้ง เจ้า แล้วก็ ล่าสุดนี่มีจื่อมีทั้งมีทั้งจื่อมีทั้งตำแหน่งมีทั้งรูป ในเครื่องแบบเลยเขียนไว้อย่างอัน ซึ่งบุคคลในคลิปกับกุ้งเนี่ยไม่ใช่คนเดียวกัน แต่ผลเสียหายที่มันตวยมาก็คือ เพื่อนฝูงก็ดีเนาะหรือว่าปี้ๆน้องๆตรงตามละแวกบ้านหรือคนอื่นคนไกลเนี่ยคนที่เปิ้นมาได้ดูคลิปเนี่ยเปิ้นเข้าใจว่าเป็นอย่างอั้นจนกระทั่งมีเสียงเตือนเข้ามาที่กุ้งเลยว่าแม่หลวงไปแย่อย่างอย่างอั้นบดีบดักเฮากับคนดีคนดักเฮาไปถ่ายโป๊ถ่ายเปื่อยลงในโทรศัพท์กายอ่ะน้องก็ถามว่าแม่หันกาว่าคลิปมันเป็นใครบอกว่าแม่หมอหันเปิ้นเล่าเปิ้นลือเฮาไปแย่อย่างอั้นอันเนี้ยค่ะคือมันเป็นผลกระทบโดยตรงกับตัวกุ้งเนาะว่ามันบ่ใจแล้วจนกลายเป็นเฮาแต่แต่เจ้าและอย่างที่สองก็คือเครื่องแบบข้าราชการฝ่ายปกครองก็คือเครื่องแบบผู้ใหญ่บ้านสำหรับกุ้งเนี่ยมันถือเป็นตำแหน่งทรงเกียรติสำหรับกุ้งไปถือเป็นเครื่องแบบศักดิ์สิทธิ์แต่คุณเอามาแปะไว้กับคลิปสื่อลามกอนาจารเนี่ยกุ้งว่ามันบ่สมควรนะเจ้าอย่างที่สาม คนที่ยกมือไหว้กุ้งหรือกุ้งยกมือไหว้เปิ้ลน่ะถ้าเกิดว่ากุ้งแบบมาแก้ต่างให้ตัวเก่าเนี่ย แล้วแหมกรรมเนี่ย เปิ้นจะยกมือไหว้กุ้งได้อย่างไรความเคารพความศรัทธาที่มีฮื้อคนที่เคยสนับสนุนเปิ้นจะกึดจะใดกับกุ้งเนี่ยเจ้าค่ะ
อืม
แล้วเราจะดำเนินคดียังถึงที่สุดว่าไง
ก็ตอนนี้นะคะเพื่อให้เป็นตัวอย่างที่บ่ดีแล้วบ่ควรจะเอาอย่างเราควรจะทำให้เห็นว่าอันไหนควรทำบ่ควรทำควรจะทำให้เห็นนะเจ้าว่า
ครับ
ทีนี้ไอ้เรื่องถึงที่สุดเนี่ยมันก็คงต้องดำเนินการว่ากันไปตามกฎหมายอันนี้เป็นขั้นตอนของกระบวนการน้องก็บ่สามารถจะบอกได้เนาะว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นอย่างไรแต่อันแรกเลยคือหนึ่งต้องปกป้องตัวเก่าก่อนละปกป้องสถาบันเก่าที่หนูเคยอยู่ปกป้องเกียรติที่เปิ้นเคยฮื้อปกป้องคนรอบข้างที่เปิ้นฮักเฮาบ่ฮื้อเปิ้นรู้สึกบ่ดีกับเฮาอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
จากอืม
ไปเห็นภาพนี้เมื่อใดแล้วครับ
เห็นภาพนี่คือมีคนส่งต่อมามันก็สัก เป็นเดือนแต่ตอนนั้นอ่ะใช้ชื่อของท่านอื่น ผู้ใหญ่บ้านท่านอื่นมาแปะ กุ้งก็ยังรู้สึกว่ามันบ่สมควรเนาะถึงแม้มันเป็นภาพกุ้ง แต่ก็ยังคิดว่าในเมื่อถ้าคนไม่เข้าใจเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็จะซาไปคนเดียวไว้นะเจ้ามันจะหายไปคนเดียว แต่มันกลับว่าพอหลังจากนั้นมาเนี่ยเป็นจื่อเฮาแปะลงไปแต่แต่ตัวแล้วก็เป็นเป็นรูปเฮาอย่างเก่า ซึ่งเป็นเครื่องแบบข้าราชการอย่างที่บอกนะเจ้า